เป็นที่ตามหากันนะครับเพื่อนๆสำหรับนะครับแบงค์ร้อยนะครับที่มีเลขนะครับ1 2 3 4 5 6 หลักนะครับเลข 6 หลักเขาเรียกว่าเลขพิมพ์แรกนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงแบบนี้เลยนะครับพิมพ์แรกก็จะเป็นเลข 6 หลักนะครับพิมพ์หลังๆนะครับก็จะเป็นเลข 7 หลักนะครับนี่ครับ2 4 6 7 นะครับสำหรับนะครับเลขแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับเลขรุ่นใหม่นะครับเลขรุ่นใหม่นะครับพิมพ์แรกนะครับพิมพ์ 2พูดผิด เลขรุ่นใหม่พิมพ์2นะครับใบละ250 บาทนะครับเพื่อนใบละ250 บาทนะครับส่วนเลขนะครับพิมพ์เก่านะครับเลขพิมพ์เก่านะครับ6หลักแบบนี้ที่เขาหากันเลยนะครับ100ใบนะครับเรียงเลขนะครับ30,000 บาทนะครับเห็นเส้นไมโครฟิล์มเข้มๆแบบนี้นะครับเส้นไมโครฟิล์มเข้มๆแล้วก็ลายน้ำแบบนี้เลยนะครับเพื่อนพยายามไม่เห็นเลยนะเห็นนะครับเห็นลายน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ30,000 บาทนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนครับใบเดียวนะครับ250นะครับหรือว่ายกแหนบเลยนะครับ100ใบเรียงเลขเลขพิมพ์เก่าโบราณนะครับ ใบละ300นะครับปึกละ30,000นะครับ